สวัสดีครับพี่ๆแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเลื่อยยนต์ เคียวริสึอีโครุ่น V3800 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดครับผม ตัวนี้จะสลักไว้ชัดเจนนะครับว่า Made in Japan ผลิตญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับคือ เราจะเจอกันเนี่ยคือก็มีมาบ้างนะครับ รุ่นนี้นะรุ่นหลังเต่า แต่นะครับไอตัวนี้มีความพิเศษอย่างไรนะครับผม ตัวนี้นะครับ ปกติที่เราเคยเจอกันเนี่ย มันจะเป็นมาพร้อมกับสเตอร์เฟืองโซ่ 3/8P เป็นโซ่เล็กนะครับ โซ่บาร์เล็ก ตัวนี้นะครับอัพขึ้นมาเป็น ตัวนี้เพิ่มความยาวกระบอกสูบ แล้วก็รวมไปถึง เปลี่ยนเป็นสเตอร์แหวนเรียบร้อยแล้วครับ เขาอัพเป็นสเตอร์แหวนมาพร้อมกับ บาร์โซ่ 3/8 กลางนะครับ บาร์โซ่ 16 นิ้วสวยๆเลยครับผม แล้วตัวนี้ก็คือเพิ่มความแรงความใหญ่ขึ้นมานั่นเองนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับพี่ๆมันน่าใช้อย่างไรนะครับ คุณสมบัติครบเลยแหละ ถ้าจะใช้ในไทยเราผมก็แนะนำตัวนี้นะครับ ในเรื่องของอะไหล่ไม่ว่าจะเป็นบาร์เป็นโซ่ ชุดพับปั๊มคาบูเลเตอร์ ลูกยางแยกน้ำมันอะไรพวกนี้ก็คือจะเป็น ของไทยเราเลยนะครับ ที่จะหาเปลี่ยนได้ เพราะเป็นเบอร์เดียวกันกับไทยเราครับ อย่างชุดซ่อมคาบูเลเตอร์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นของเลื่อย 5,200 3,800 อะไรพวกนี้ เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ ผมใช้ร่วมกันได้เลย แล้วก็โซ่ 3/8 กลางบ้านเราเลยครับ บาร์ก็เป็นบาร์กลางๆนะครับ แต่ติดตัวมา ผมบอกเลยบาร์โซ่ตัวนี้มาสวยมาก ไม่มีตำหนิเลยพี่ๆ ผมกล้าบอกเลยว่าตัวนี้ เคียวริสึทุกตัวนะครับ เขาจะเน้นในการใช้งานหนัก ตัวนี้เป็นรุ่นใช้งานหนัก ใช้งาน ใครที่ชอบใช้งานยาวๆนะครับ ใช้งานแบบ หนักๆตัวนี้ก็จะไม่มีปัญหาหรือจุกจิกในระหว่างการใช้งานนั่นเองนะครับ แม้ยามไม่ได้สตาร์ทถึงเป็นอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์มาสตาร์ทอีกทีหนึ่งก็จะง่าย ตัวนี้จะดูดน้ำมันง่ายมากครับ เวลาที่สตาร์ทครั้งแรก โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงรอบเดินเบากันเลยครับว่า มันจะติดมือดีแค่ไหนนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 3.6 ถึง 3.8 แรงม้านะครับพี่ๆ ไปฟังเสียงรอบเดินเบานะครับ รอบเดินเบานิ่มๆนะครับพี่ๆผมบอกก่อนว่าตัวนี้ผมเช็คให้ทุกระบบนะครับระบบน้ำมันเลี้ยงโซ่ชุดท่อปั๊มคาบูแยกน้ำมันผมเปลี่ยนให้หมดเรียบร้อยแล้วแต่ชุดน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกปกติเดิมๆแท้ทั้งตัวมันเลยครับไอตัวนี้นะ โอเคเลยไปฟังเสียงรอบเร่งกันครับผม ถ้าเราฟังนะครับคือเสียงมันจี๊ดมากแล้วก็ติดมือดีมากพี่ๆความแรงของมันเนี่ยมีในตัวมันเลยอีกทีครับ โอเคครับผมตัวนี้มาครบชุดเลยนะพี่ๆมาพร้อมปอกเลยก็คือครบชุดพร้อมลุยงานเลยนะครับผม แยกน้ำมันตัวนี้นะครับเป็นแยกน้ำมันรุ่นมีปีกนะจะมีน็อตจับ2ตัวอยู่ด้านในตัวนี้ผมมีแถมให้อีก1ตัวไว้เพื่อป้องกันการสึกหรอนะครับผมมีแถมให้นะครับ โอเคใครสนใจตัวนี้นะครับพี่ๆ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแล้วก็บัญชีนะครับบัญชีธนาคารออมสินนายสัญญาจากนารายณ์บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้าเป็นบัญชีอื่นระวังโจรกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ